โอ้ยโอ้ยทุกคนค่ะขายของหน้าร้อนพันนี้แทบจะสิ้นชีพสิ้นใจกันเลยตัวค่ะทุกคนค่ะมันร้อนได้ใจร้อนหมดหมดแรงหมดแรงค่ะทุกคนค่ะเหงื่อไหลใครย้อยกันเลยทีเดียวดูสภาพอากาศณปัจจุบันสามสิบแปดองศาค่ะทุกคนค่ะหันไปหันมาเจอแตงโมคุณสามีอยู่ในหลังโฟมนะพันรออะไรค่ะทุกคนค่ะไปหาอะไรกินกันให้มันชื่นใจดีกว่าไม่รู้จะทำยังไงดีเมนูที่พูดมาปิ้งเลยคือเมนูแตงโมปลาย่างเคยเห็นในทีวีแต่ตอนนี้บ้านพี่จอยมันไม่มีปลาย่างค่ะทุกคนค่ะก็เริ่มต้นจะผ่าแตงโมก่อนค่ะทุกคนค่ะผ่าให้ชิ้นแบบพอดีพอดีนะคะทุกคนค่ะไม่ต้องย่อยมากแล้วก็ไม่ต้องเล็กมากค่ะเอามาจัดเรียงใส่จานให้สวยงามแล้วมันก็ดูดีนะคะเพราะว่าคิดว่าจะเอาอะไรมาใส่ข้างหน้าทีว่าโชคดีเป็นของฉันมาดามจอยซอจอยพี่จอยก็ทุกคนค่ะเจอวัตถุดิบชั้นดีชั้นเลิศในตู้เย็นกับทุกคนค่ะกุ้งแห้งอย่างดีเกรด เอ จากท้องทะเลชุมพรบ้านพี่จอยจริงๆพี่จอยอยากจะเอาผงบ๊วยมาโรยหน้าสักฮิตฮิตหุยหุยให้มันเพิ่มรสชาติให้มันหวานฉ่ำไม่ชื่นใจกับทุกคนค่ะแต่ผงบ๊วยพี่จอยหาไม่เจอเสียแล้วไม่รู้สาบสูญมาลายหายสิ้นไปไหนกับทุกคนค่ะเอาแค่นี้ก็ได้ค่ะแตงโมกับกุ้งแห้งสองอย่างกินคู่กันจริงๆมันไม่น่าจะเข้ากันค่ะทุกคนค่ะแต่พอเอามาวางโปะโปะทับกันกินด้วยกันมันดันฟินแล้วก็เวอร์ขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อค่ะเป็นเมนูที่เข้ากันแบบอัศจรอหันการันย่อค่ะทุกคนค่ะอัศจรรย์มากๆมีเคล็ดลับและก็เทคนิคที่พบโดยบังเอิญณตอนนี้ก็คือค่ะทุกคนค่ะแตงโมต้องหวานแล้วก็ต้องเย็นฉ่ำแช่เย็นให้เย็นเจี๊ยบค่ะทุกคนค่ะและกุ้งแห้งก็ต้องแบบเกรดชั้นดีสักนิดนะแบบตัวมันใหญ่ๆโตๆเท้าๆเบิ่มๆสักนิดค่ะทุกคนค่ะเคี่ยวแตงโมรสหวานฉ่ำนะคะผสมกลมกลืนกับกุ้งแห้งที่มีความเค็มแบบไม่มากเค็มแบบพอดีพอดีมันเป็นอะไรที่เข้ากันมากค่ะทุกคนค่ะยิ่งกินตอนอากาศร้อนๆหมดเรี่ยวหมดแรงด้วยนะคะทุกคนค่ะมันจะชื่นใจชื่นจิตชื่นชื่นค่ะทุกคนค่ะให้ความรู้สึกดีและฟินมากๆเลยแหมเสียดายเมนูนี้พองบวยสูนไปเสียแล้วไม่อย่างงั้นมันจะฟินฟินฟินอย่างกับขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดใช่ละค่ะทุกคนค่ะแต่ได้แค่นี้มาก็แบบว่าดีมากมายเหลือเกินเลยค่ะทุกคนค่ะลองไปทำกินทำทานดูนะคะไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์แต่อย่างใดทำกินทำตามกันได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามให้ด้วยพี่จอยพากินบายชุมพรจ้ามาเป็นประจำมาบ่อยๆไม้เห็นหน้ากันบ่อยๆทุกวันทุกวันจ้า